มองนี้เอาออกจากไร่ครับวันนี้ ต้องพุ่งออกเลย รถ ขึ้นมา ห้าสิบแรง คูโบต้า ประมาณสามตัน เห็นจะได้ แป้งดีครับแป้งผ่าน มันมงามมันไหนครับพี่นี่ สามตันกว่า พอถึงสี่ครับเนี่ย อีกเขียวหนึ่ง โล ผู้เป็น บอกเด้อ บ่บ่ท่านรู้เด้นั่นเออ บ่ท่านรู้เด้อ <laughs> เออจอยได้บ่บอกเด้อบอกเด้อผู้เอาไปขายบ่ฮู้ นะ ไป เอาเอาผ่าน เหยียบไหม ถอยไหม <laughs> คันเร่งทาง มันเหยียบบ่ลงครับต้องไปพุ่งไหม พุ่งไหมพุ่งไหม ไป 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 อัดมาเต็มที่ครับน้ำหนักอัดไปเต็มที่อัดไปเต็มที่ ไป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 อย่าไปอย่าไป เออโอ้ยตกใจเบิด
บอกมันนั่นล่ะไปหาลูกใจมันหามันบ่รู้จัก
แล้วเด้อบอกเด้อ เรียบร้อยสบายผ่าน อ่าบอกกัน ไปขายร้านใดมันหลายร้าน